ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง อ่าเดี๋ยวเรามาทักทายกันตอนเช้าก่อนนะคะอ้าวสวัสดี
วันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ ลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ ลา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 
สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ วันนี้วันอังคารนะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วยตัวเรานะคะ ก็คือร่างกายของเรานั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนเดี๋ยวคุณครูมีเพลงนะคะ มาร้องให้เด็กๆฟังนะคะอ้าวแล้วก็ให้เด็กๆทำตามด้วยนะคะอ้าวนักเรียนเคยได้ยินเพลงจับไวๆไหมคะอ้าวเดี๋ยวเรามาร้องกันเลยลูกอ่ะ จับหัว คางหู หัวไหล่ จับไวไวจับจมูก ปากตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดือ อีกรอบหนึ่งจับหัวคางหู หัวไหล่ จับไว้ไว้จับจมูก ปากตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดือ อ้าวเรามาทำไปพร้อมๆกันลูกอ่ะ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดืออีกรอบอ่ะจับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ เก่งมากเลยค่ะลูก อ้าววันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ร่างกายของหนู อ้าว เรามาดูว่าร่างกายของเรา มีอะไรกันบ้างอ่ะเด็กๆมาดูนะคะ เด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชายนะคะ มีหู อ่ะนี่คือหู หูอยู่ตรงนี้ อ่าหูของเรา เด็กๆเอามือจับหู อ่ะพี่ฮอปจับหูหน่อยค่ะหู อ้าว มีหู อ้าว แล้วก็มีตา นะคะ ตา ตาของเราอยู่ตรงไหนพี่ฮอปจับตา อ่าตา นะคะ นี่คือตา ต่อไป
ตา
อันนี้คือ คืออะไรโอเก่งมากเลยพี่ฮกอันนี้คือจมู
เออ จมูก
กจะมองเอามือจับจมูกหน่อยครับไหนจมูก
จมูกมอง มอง
จมูกอ่านี่คือจมูกเก่งมากเลยค่ะ
จมูก
ต่อไปร่างกายของเรามีอะไรอีกคะเนี่ยตรงนี้เลยนี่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 
เออ
ปากเก่งมากพี่ฮกอันนี้คือปากเอาปาก
ปาก
อันนี้คืออะไร
ปาก
อะไรคะเอาชูขึ้นสิ พี่ฮกอันนี้คือมือชูมือขึ้น
ยกมือขึ้น
อาชูมือขึ้นอ่ะมืออันนี้คือมือของเรานะคะ
มือ
ต่อไปอันนี้คือ แขนนี่แขนเอามือจับแขนพี่ฮกแขนมีสองข้างแข
แข น แขนแขน
นอ่านี่แขนของเรานะคะต่อไปอันนี้เท้าเท้าอยู่ข้างล่างสุดเลยเท้า
เออ เท้า
เก่งมากพี่ฮกเอามือจับเท้าเลย
เท้า
ต่อไป มีขา จะมองขาจะมองอยู่ไหนลูก
ขาใช่ ขา
ขาอยู่ตรงนี้ขา อ้าวขา
ขา
นะคะนี่คือส่วนประกอบร่างกายของเรานะคะมีตา
ชี้ตา
เอามือจับตาตามีไว้ดู นะคะตาของเราไว้ดู
ตา
ดูอะไรบ้างจะมองดูทีวี นะคะดูหนังดูรูปภาพต่อไปอันนี้หูเอามือจับหู
หู
หูหูหู
เออหู
หูมีไว้ฟัง ฟังเพลงนะคะฟังคุณครู นะคะจมูก
จมูก
เอาไว้หายใจ
ชี้จมูกก่อน
ฮึบ
จมู
หายใจเข้าหายใจออกนะคะแล้วก็
ก
อะไรคะเนี่ย ปา
จมองนี่อะไร
ก
ปา
อ่ามือปิดปากนะคะปากเอาไว้พูดเอาไว้ออกเสียงนั่นเองอันนี้แขน
ก เอาปิดปากปิดปาก แข
แข
นโหแขน
น อ่าแล้วก็อันนี้มือ
มื
มือเอาไว้จับอ่าเอาไว้จับสิ่งของนะคะแล้วก็ขา
อ มือ ขา
อ่ามีขา แล้วก็มีเท้านะคะเท้าเอาไว้
เท้า
เดินย่ำย่ำย่ำหรือวิ่งก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวเรานะคะมาดูซินะคะ อันนี้คือ
อะไร
ใบหน้าของเราจะมอง
จะมอง
จะมองดูใบหน้าของเรา
หน้า
อ่าดวงตาของเรามีกี่ข้างหนึ่ง
หน้า หนึ่ง
สองนะคะนี่คือดวงตาของเรานี่คือใบหน้าของเรา นะคะ จะมองอันนี้อะไร โฮปอะไรคะ เนี่ยตรงเนี้ยอะไรเอ่ย
ตา
จมูกนะคะจมูก อ่ แล้วก็มี อ้าวปากนะคะพูดด้วยปากนะคะนี่คือใบหน้าของเด็กๆนะคะนี่มีหูมีตาแล้วก็มีจมูกอ้าวนะคะเดี๋ยวคุณครู มีเกมให้เล่นนะคะดูซิว่าเด็กๆจะทำได้ไหม อ่ะ มาดู อ่ะอันนี้ลงอ่ะ อ่ะอันนี้คือ จมูก เอามือชี้จมูกนะคะอันนี้คือจมูกแล้วนะเดี๋ยวจะให้เด็กๆออกมาหยิบนะ จมูกอ่า อันนี้คือ ปากอ่าปาก อันนี้คือหู เอาแล้วนะเอาแล้วนะหู อันนี้คือ เท้า อ่าเท้า อันนี้คือขา เอ๊ะหามือหายไปไหนเพื่อหามือก่อน มือหายไปไหนนะ อ้าว มือนะคะมือมือนะมือนะนี่มือนะ อีกอันหนึ่งสำคัญเลยตา มาดูตากันนะคะอ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวแทนนะคะเอา ทีละคนดีกว่ามาหยิบนะคะ อ้าว เอาพี่โฮปก่อนเลย นะคะ พี่โฮปมาหยิบ ปาก ปากไปติดตรงไหนเอ่ยอ่ะติด ปาก โอเคเก่งมากเลยครับต่อไป พี่โฮปหยิบ ตา เอาหาตา ตาอยู่ไหนเอ่ยมีไหมนะมีตาไหมนะหาก่อน มีดวงตาไหมนะเอาหยิบดวงตาไปติด ดวงตาดวงตาหาก่อน ตาอยู่ไหนอะเนี่ยอันนี้อะไรเอาหยิบแล้วก็เอาไปติด ติดที่ตาลูกตาอยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เอาไปติดซิมันคืออะไร มันคืออะไรใช่ไหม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  ใช่ไหมใช่ไหมมันคืออะไรนะ มันคืออะไรนะติดเลยครับมือนั่นเองต่อไป อันนี้ล่ะ อะไรครับพูดก่อนเท้า เท้าอ่ะหนูติดเท้าเท้าอยู่ตรงไหนดูดีๆดูดีๆพี่โฮปพี่โฮปดูดีๆลูกอ่ะเอานั่งดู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 นี่เห็นเห็นถอยถอยถอยอันนี้อ่ะดูตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนดูดีๆโอ้ย ต่อไปต่อไปอันนี้อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อะไรเอ่ยดูสิ เอาติดติดติด มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ย ไหนพี่เอามาตรงนี้ก่อนครับเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนครับพี่พี่โฮปเดี๋ยวก่อนลูกเอามาดูก่อนสิใช่เหรอ เอาเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้หรือเปล่า อ่าติดตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือ อ้าวดู เจ หนูดูก่อนครับ
ขา
พี่โฮปพี่โฮปดูซิขาอยู่ตรงไหนลูกขาอยู่ตรงไหนคะลูกอ่าหนูติดที่ขา ขาดูดีๆลูกขาเอาติดเลย ขาลูกขา ขาอยู่ตรงไหนอ่า ต่อไป หู หูอยู่ตรงไหนคู่ของหูอยู่ไหนถอยออกมาเดี๋ยวมองไม่เห็นอ่ะเห็นหูไหม อ่า อีกอันนึงอันสุดท้าย อะไรคะ จมูกอ้าวจมูกติดตรงไหนคะเอาติดลูกติดอ้าวเก่งมากเลยปรบมือให้พี่โฮปหน่อ
เย้
ยหมดแล้วครับขอบคุณครับนั่งลงนะครับขอบคุณครับอ่านั่งแถวนะครับต่อไป
มาพี่โฮปมา
จามอง จามอง จามองจะรู้ไหมนะเอาจามองฝั่งนี้ดีกว่า จามอง
จมูกจมูก
อันนี้คืออะไร เอามือชี้สิ อืม ปาก เมาอ่าติดปากให้หน่อยค่ะ ดูรูปภาพก่อนดูรูปภาพเอาติดติดเก่งมากเลยต่อไปจามอง เดี๋ยวก่อนฟังก่อนสิลูกอันนี้คือตาเอามือจับตาสิ จับตา ตาอยู่ตรงนี้อ่าติดตาให้หน่อย ตาอยู่ตรงไหน โอเค อ่ะ
ตาตาตาแล้วแล้ว
ต่อไป จะมอง จมูก จมูกอยู่ตรงไหนครับเอามือเอาติดจมูก จมูกอ้าวต่อไปจมูกแล้ว อันนี้อะไร เนี่ย อะไรคะ หู เอาติดหู ติดหู หู โอเคเก่งมากเลยครับนั่งแถวครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ตบมือ
ขอบคุณครับมานั่งล ง พี่ตังอ้าวเดี๋ยวให้ตังติดฝั่งนี้โอ้โหยากทั้งนั้นเลยพี่ตังจะทำได้ไหมนะ ตังตังมาหรือเปล่า เอ๊ มาค่ะ ยิ้มด้วยมาค่ะอ่ะพี่ตังครับ พี่ตัง
ยกให้ดีๆลูก
มือพี่ตังเอามือไปติดให้หน่อยติดข้างบนสิ หยิบหน่อยหยิบหน่อยเอาเดินไป ติดตึ๊บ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 เอาติดหน่อยมือ โอเค ต่อไป ตังตัง อันนี้ แขน เอาไปติดแขนให้หน่อย ข้างบนเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยอึ๊บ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 ติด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 แขน โอ้ติดไม่โดนนะตังอึ๊บ โอเค
อยากมาสอนกาแฟ
ต่อไป ติดอะไรคะ ติดอะไรคะ ติด ขา ขาอยู่ตรงนี้ เอายิบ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 อึ๊บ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 ติดขาติดดีๆสิลูก โอเค
ขาขาขา
โอ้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 ไม่ถึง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  โอเค อีกอันหนึ่งเท้า ติดเองได้ไหม ข้างล่างตรงนี้ เอาเดินไป ติดเท้าให้หน่อยลูก กลับด้านลูกกลับด้านดูดีๆ เอา เอาติดเท้า อึ๊บ โอ้ย เก็บให้หน่อยค่ะ เก็บให้หน่อยค่ะ โอเค ติดตรงนี้นะคะ ข้างล่างค่ะลูก อึ๊บ เดี๋ยวช่วยติด เดี๋ยวช่วยติด โอเค เก่งมากครับขอบคุณครั
ตบมือให้เพื่อนหน่อ
บ
ยเย
นั่งลงครั้ บ นั่งลงครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ โอนิ
อ่าโอนิกแล้วเร็ว
ก โอนิกมา โอนิกครับ อันนี้คือตา ตาของเรานะคะอ่ะดู อันนี้คือจมูก
ตังนั่งรอลูก
อ่ะ อันนี้คือปาก
รอ
อันนี้คือหู อ่ะ เดี๋ยวโอนิกติดให้หน่อยนะคะ ปาก เอาติดลูก ติดลูกติด เอาเดินติดให้หน่อยครับ ติดปากให้หน่อย ปากอยู่ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ อ้าว ต่อไป ถอยมา โอนิกครับ อันนี้ตา เอาติดตาให้หน่อย ตา เหมือนกับตาขึ้นข้างบน ตาจ้า ตาข้างบนจ้า ตาจ้า อ้าว ต่อไป จมูก เฮ้เอาติดจมูกให้หน่อย ขยับมาเก่งมาก ต่อไป หู หูเนี่ยหู เอาติดหูให้หน่อย ติดหู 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 หูอยู่ตรงไหน โอเค หู เก่งมากเลยครับ ปรบมือหน่อ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยโอนิกมานี่ลูกมา
ย นั่งลงครับ อ้าว นั่งลง เก่งมากเลย อ้าวนะคะ ส่วนประกอบของร่างกายของเราประกอบไปด้วย ตา ตาเรามีไว้ดู อ้าว ต่อไป จมูก จมูก อ่ะเด็กๆอ่านตาม จมูก จมูกมีไว้หายใจ อีกอันหนึ่งปาก ปาก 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 ปากเอาไว้พูดนะคะ หรือว่าไว้กินข้าว ต่อไป หู หูเรามีไว้ฟัง ต่อไปแขนยาวๆของเราเนี่ยแขนเอาไว้กอดก็ได้นะคะกอดหมีกอดคุณแม่นะคะต่อไปมือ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 มีสองข้างเลยมือเอาไว้หยิบเอาไว้จับเอาไว้จับขนมเข้าปากนะคะต่อไปขา ขาอยู่ไหนขาอยู่ไหนอ่ะขาเรามีไว้ นะคะช่วยทรงตัวนะคะหรือพยุงตัวนะคะแล้วก็เท้า เท้าเอาไว้เดินหรือเอาไว้วิ่งนะคะนี่คือส่วนประกอบของร่างกายเราอ้าวเดี๋ยวเรานะคะ มา ร้องเพลงกันก่อนทบทวนกันก่อนก่อนที่เราจะ จบบทเรียนนะคะมีอะไรบ้างเนาะเพลงนี้อ่ะจับหัวคางหูหัวไหล่ จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วก็จับ สะดือนะคะนี่คือเพลงร่างกายของเรานะคะให้เรารักษาสุขภาพรักษาร่างกายของเรานะคะจะมอง จะมองครับ ตื่นเช้ามานะครับเราต้องดูแลร่างกายของเราโดยการล้างหน้าแปรงฟัน นะคะให้สะอาดทุกเช้าก่อนมาโรงเรียนเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับอ่า นะคะเพราะว่าร่างกายของเราสำคัญมากๆเลยนะคะที่เราจะต้องดูแลนะคะอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ให้จามองมาช่วยคุณครูเก็บ อ่าเก็บใส่ตะกร้าให้หน่อยครับหยิบหยิบตรงนี้ครับ พี่จามองครับหยิบเก็บใส่ตะกร้าให้หน่อยเก็บของให้หน่อยครับวางเบาๆเบาๆลูกช้าๆเอาหยิบใส่ให้หน่อยครับ อ่าหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อยอีกนิดเดียวอ่ะ เอาหยิบใส่เลยลูกหยิบอีก โอเค หยิบเลยครับนี่อีกครับนี่อีกลูกนี่อีกลูก จะมอง หยิบ เก็บให้ครบ จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาเรียนรู้กันใหม่นะคะวันนี้เรามา bye bye กันก่อนจะมองครับ
บ๊ายบายแล้วเร็วมา
จะมองครับเราจะ bye bye กันแล้ว
มานั่ง
เอางั้นจะมองมายืนตรงนี้เอา bye bye กับเพื่อนๆอ่ะ อ่ะ วันนี้เราจะมา bye bye กันก่อนสัปดาห์หน้าเราจะเจอกันนะคะ อ้าว bye bye สวัสดีครับด้วยเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครั
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ bye bye
บ๊ายบายก่อน
โอเค bye bye สิ
เออ
เออเก่งมากเลยครับตั้งแถวได้เลยขอบคุณครับ
ขอบใจนะ